พญานาค มีจริงหรือเปล่า คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงพญานาค เพราะว่า ได้มีการ เมื่อประมาณสักสองปีสามปีที่ผ่านมาก็ มีการเรื่องรู้เรียกว่าอะไรนะเรื่อง ดังขึ้นมาก็คือเรื่องพญานาคตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น ตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ย ก็พากันไปกราบไปไหว้พากันไปบูชาขอโชคขอลาภขอพรอะไรกันอันกันก็เรียกว่าอันนั้นก็คือ ในยุคปัจจุบันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถามว่า จริงๆแล้วพญานาคเนี่ย ตามคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเนี่ย นะ มีจริงไหม คำตอบก็คือมีจริงนะเพราะว่าในพระไตรปิฎก นะไม่ว่าจะเป็นฉบับไหนก็แล้วแต่จะต้องมีเรื่องราวของพญานาคโดยเฉพาะมีอย่างพุทธประวัติก็พูดถึงพญานาคที่ชื่อว่าพญามุจริน นะ แล้วในประวัติของ พระสาวกก็มีหลายองค์ที่ไปเกี่ยวพันกับพญานาค นะมีหลายองค์ไปเกิดเป็นพญานาคแม้แต่พระเจ้า นะพระเจ้าสิบชาติก็เคยเกิดเป็นภูริทัต นะซึ่งเป็นพญานาคเหมือนกัน แล้ว พระราหุลซึ่งเป็น ลูกชายของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในชาติหนึ่งพระองค์ก็เคยเกิดเป็นพญาปัทวินทนาคราชในพระไตรปิฎกก็กล่าวถึงเพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว พญานาคเนี่ยมีนะมีตัวมีตนจริงแล้วก็มีอยู่ทั่วๆไปนั่นแหละ พญานาคมีคุณสมบัติก็เหมือนเหมือนกับเทวดาเหมือนกับพวกเทพารักษ์ต่างๆนะจะอยู่ทั่วไปจะมีอยู่ทั่วไปตามห้วยน้องคลองบึงมีหมดแหละนะมีหมดแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครจะไปเข้าไปเจอหรือเปล่าใครจะไปพบใครจะไปสัมผัสอะไร นะก็ก็อยู่ที่คนแต่ว่า ในในคลิปนี้เนี่ยจะ อธิบายว่าความจริงเนี่ย พญานาคก็เป็น เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยเป็นเทวดาชั้นแรก นะเป็นเทวดาชั้นแรกเวลาเรา ไปกราบไปไหว้เนี่ยถามว่าเราจะให้เขาช่วยเนี่ย มันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะมันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเขาจะอาจจะอวยพรให้คุณแต่ว่า เขาก็ลำบากนะแม้แต่พญานาคนี่ก็มีความลำบากนะมีความลำบากมีความยากมีความ เหมือนมันต้องอาศัยการเซ่นไหว้บวงสรวงจากพวกเราอยู่ นะต้องอาศัยการส่งบุญไปให้ทำบุญไปให้อยู่เสมอๆเพราะฉะนั้น พญานาคจึงต้องอาศัยพวกเรา ในพุทธศาสนาสอนเรื่องพญานาคก็คือเออสอนเรื่องเทวดาก็คือเทวะ เทวตานุสติก็คือการระลึกนึกถึงคุณธรรมของเทวดา การดูการระลึกนึกถึงคุณธรรมของเทวดาเพื่อเอาไปทำอะไรเพื่อให้เราไปกราบไหว้หรือเปล่าไม่ใช่ เพื่อให้เราเอาไปประพฤติปฏิบัติ เอาไปปฏิบัติตาม บุญอะไรที่ทำให้คนตายแล้วไปเกิดเทวดาชั้นจาตุมก็คือให้ทานรักษาศีล แต่ว่าให้ทานด้วยด้วยราคะให้ทานด้วย จิตที่เจือด้วยราคะอยากได้นู่นอยากได้นี่ ที่ให้ทานก็อธิษฐานจิตอยากจะถูกหวยรวยเบอร์อยากจะมีบ้านหลังใหญ่อยากจะได้รถคันใหญ่อันนี้เนี่ย บุญอันนี้เนี่ยทำให้ตายแล้วไปเกิดเป็นพญานาคราช ถ้าทำบุญรักษาศีลบริสุทธิ์มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ มีความเคารพนอบน้อมต่อคนเฒ่าคนแก่ มีจิตเสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลทำงาน สารพัดสารเพก็คืออะไรทำอะไรแบบไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยช่วยเหลือคนอื่นไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ทำสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลอยู่ตลอดพวกนี้คุณธรรมของเทวดาชั้นดาวดึงส์ อันนี้ก็คือคุณธรรมของเทวดาแต่ละชั้นละชั้นตรงนี้เนี่ยก็คือหลักที่พระเจ้าทรงสอนไว้เรียกว่าเทวตานุสติ มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติ อุปสมานุสติ และก็เทวตานุสติอันนี้มีมีในพุทธศาสนามีในหลักคำสอน เพราะฉะนั้น เทวดาจริงๆก็ช่วยอะไรเราได้ไม่มากอาจจะอวยพรให้เราได้บ้างแต่ว่าเราจะไปหวังพึ่งเทวดามันไม่ได้เราต้องอาศัยกรรมนะสร้างกรรมดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีกรรม มากมาย ทำกรรมมาตั้งเยอะจะไปขอให้เทวดาช่วยเทวดาหน้าไหนก็ช่วยทำท่านไม่ได้เพราะว่า เทวดาเองก็มีกรรมเราเองก็มีกรรมเพราะฉะนั้นแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องสร้างกรรมดี นะไป นะไปขอให้ท่านช่วยท่านก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ากรรมเราเยอะ นะกรรมเรามันมากเหลือเกินเพราะนั้นต้องสร้างกรรมดีเท่านั้น เราจะไปหวังพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยจริงๆแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ ช่วยได้แค่บางทีอาจจะปกป้องชีวิตเราเผื่อมีอุปสรรคมีมีอะไรเกิดขึ้น ช่วยเราได้บ้างเป็นครั้งเป็นคราวแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปหวังพึ่งเขาอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้นะมันไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นได้เพราะว่า ตัวเขาก็มีกรรมตัวเราก็มีกรรมนะเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างสร้างกรรมดี นะสร้างกรรมดีสร้างกรรมบทที่ดีเพื่อที่จะได้ไปไปเกิดไป ไป สู่ สุคติภพที่ดีกว่านะที่ดีกว่าพญานาคเองก็มีความขัดเคืองมีความ ลำบากกับการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกัน